ガビ。
も実力がありますからね。面白い試合になるでしょうね。
はい。
そこが大事でしょうね。
はい。この声援を背中に受け、両チーム今日のゲームを戦います。エトーからシュート。ここもしっかりシュート。抜ければチャンス。抜けてくる。ガビー。ここは返す。さあガビ。どうだこのシュート。ゴール、バルセロナ。
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาดูอีกหนึ่งนักเตะ Showtime คนสุดท้ายที่จะรีวิวให้รับชมกันในแพ็คของ Hard Working Players หรือว่านักเตะผู้ทำงานหนักนะครับ ผู้เป็นมดงานผู้เป็นกระดูกสันหลังของทีมอย่างไอ้หนูกาบี้จากบาร์เซโลนาส่งเข้าประกวดนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะพี่ทำไมไม่รีวิวกาบี้เป็นคนแรกทั้งๆที่ในแพ็คนี้เนี่ยกาบี้ค่าพลังสูงที่สุดถ้าอัพจริงๆไปได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม เลยนะครับผมแล้วมีสกิลพิเศษอย่าง Visionary Pass ด้วย ซึ่งน่าจะเป็นพระเอกของแพ็คหรือไม่ แต่ทำไมไปรีวิวคอบบี้ไมนูกับคายวอลเกอร์ก่อนนั่นเองเดี๋ยวค่อยๆ อธิบายไปตามลำดับนะครับ มันมีที่มาที่ไปนะครับเปดี้ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีนะฮะสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เท้าหลักคือเท้าขวานะครับ สไตล์ร่างนี้จะเป็น hole player นะตัวเติมตัวสอดนะครับผมแต่ก็สามารถยืนปีกสูง แอล ดับเบิลยู เอฟ ได้เช่นกัน แล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ กับ ซี เอ็ม เอฟ นะครับผม booster เม็ดแรกจะเป็น booster Hard Worker นะครับผมแล้วก็มีสกิลพิเศษอย่าง Visionary Pass ติดตัวมาด้วยนะครับผมนี่เป็นสกิลที่น่าสนใจของนักเตะที่เป็นกองกลางและมีสกิลนี้นะครับผมมันจะไปช่วย buff จังหวะต่อๆไปให้กับเพื่อนร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นจังหวะจับบอลจังหวะการชิ่งต่อหรือจังหวะการยิงทันทีหรือ first time shot นั่นเองเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปนะครับเดี๋ยวดูการอัพก่อนแล้วกันนะครับผมร่างนี้เนี่ยสามารถทำได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม แต่มีเงื่อนไขหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับจากการกด auto เนี่ยจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง นะครับผมเดี๋ยวให้ดูค่าพลังไส้ในแบบไม่ได้ปรับอะไรก่อนแบบ auto pure ๆนะครับเกมรุกเนี่ยแปดสิบ ball control dribbling tight possession แปดสิบเก้า เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด นะครับ passing low pass lofted pass เก้าสิบสี่ เก้าสิบเอ็ด นะครับจบสกอร์ เจ็ดสิบหก นะครับแล้วก็ลูกโค้งนะครับ เจ็ดสิบสี่ แต่เกมรับดีด้วยนะเว้ยเฮ้ยแต่ดีแต่ awareness เนี่ย เจ็ดสิบสี่ ปฏิกิริยาต่อเกมรับความว่องไวต่อเกมรับนะครับการเข้าปะทะบอล แปดสิบ ความดุดัน เก้าสิบหก เลยเหรอวะ defensive engagement การช่วยเกมรับ เก้าสิบห้า เลยเว้ย speed แปดสิบแปด speed ต้น แปดสิบเจ็ด นะครับเตะแรง แปดสิบสอง นะครับผมความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบสอง นะครับแล้วก็ balance ทรงตัว แปดสิบหก ความอึด stamina เก้าสิบเอ็ด นะครับเท้าหลักคือเท้าขวาการใช้เท้าซ้ายเนี่ยความคล่องแคล่วในการความถี่ในการใช้นะครับใช้เป็นประจำเลยแต่ความแม่นยำอาจจะ สามเต็มสี่ นะครับอืมมันน่าคิดตรงที่ว่ามันมีค่าพลังเกมรับที่น่าสนใจมาอยู่ทำให้เรากังวลว่าเออเราจะไปอัพสายเกมรับหรือเกมรุกดีนะครับผม ถ้าเกิดจะปรับนะครับผมไอสิ่งที่จะลดเนี่ยผมคิดว่าถ้าพอจะลดได้นะฮะก็คือ passing นะครับถ้าอยากจะปรับหรือจะคุณจะ auto ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดจะ ร้อยสามครับต้องลด passing ตรงนี้นิดนึงนะครับผมแล้วก็เอาไปเพิ่มที่ lower body strength ครับผม lower body strength เนี่ยจาก แปด นะฮะจากเดิม แปด เนี่ยเพิ่มไปเป็น เก้า นะครับเพิ่มไปอีกแต้มหนึ่งนะก็จะเพิ่มเรื่องของ speed นะครับ kicking power แล้วก็ stamina นะครับซึ่ง stamina ก็เป็นค่าพลังที่สำคัญสำหรับพวกสายมดงานนะครับก็จะเป็น สิบเอ็ด แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด สิบเอ็ด แปด ห้า เก้า ศูนย์ แปด อันนี้คืออนาคตอาจจะอยากปรับเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสาม นะครับแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ คือถ้าอัพแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเราจะได้ speed เพิ่มขึ้นมาอีกสเกลหนึ่งนะครับผม แต่มันก็ยังไม่ถึงสีฟ้านะครับ เราอาจจะต้องไปใส่ boost เม็ดที่ สอง ที่เพิ่ม speed หรืออาจจะใช้โค้ชที่เพิ่ม speed นะครับผมอืมมันยังไม่ถึง เก้าสิบ นะครับ ถ้าถ้าคุณจะอัพแบบเพิ่ม speed นิดนึงนะครับ แต่มันจะได้เรื่องของความอึดด้วยแล้วก็เตะแรงเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงด้วยนะครับ และที่สำคัญคือผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็อยากจะอัพเป็น หนึ่งร้อยสามไงแต่มันมีเงื่อนไข เราต้องมีโค้ชตามที่กำหนดด้วยนะครับผม booster เม็ดแรกเป็น hard worker ใช่ปะก็จะเพิ่มเรื่องของความดุดันเพิ่ม speed ต้น เพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็เพิ่มความอึดไปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดจะไม่ได้สนใจว่าจะต้องเป็น หนึ่งร้อยสาม นะครับผมคุณอาจจะอัพ auto หรือจะอัพแบบนี้ หรือจะอัพเน้นเกมรุกเน้น passing ก็ได้นะครับ ส่วน booster เม็ดที่ สอง เนี่ยก็เป็นสายเทคนิคไปเลยสาย pass ไปเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง passing นะครับ จะไปเน้น passing เพิ่มเติมก็ได้นะครับ เพื่อ buff เรื่องของ visionary pass เพิ่มเติมไปไหมนะครับ แล้วก็ agility ครับ คือถ้าเกิดอยากจะเพิ่ม speed นะอยากจะเพิ่ม speed ให้เป็น เก้าสิบ สีฟ้าสวยๆ ถ้าอัพอัพแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ agility ก็ได้นะครับผมเป็นตัว hole player ที่เพิ่มความคล่องตัวหน่อยนะครับ หรือถ้าเกิดเน้นเกมรับนะครับ ก็อาจจะไปใส่เป็น booster shutdown ก็ได้นะ booster shutdown นี่คือดับเครื่องชนเพิ่ม speed ด้วยเพิ่มเกมรับด้วยนะครับผม เอออาจจะเป็น hard worker อีกสักเม็ดหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็จะเพิ่ม speed ต้นนะครับ เพิ่มความอึดอะไรประมาณนั้นนะครับ เพิ่มเกมรับหน่อยๆนะครับ มันก้ำกึ่งระหว่างเกมรับเกมรุกคุณจะเน้นแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบ หนึ่งร้อยสามนะครับ คุณต้องใส่ booster เอ่อเทคนิคแล้วก็อัพตามที่ผมอัพเมื่อสักครู่นี้นะครับผมและที่สำคัญต้องใช้โค้ชวิเซนโซมอนเตล่าโค้ชแพ็กทีมชาติตุรกี หรืออาจจะเป็นโค้ชชาบี้เอเนเดสโค้ชบาร์เซโลนาที่มี booster บวกกับ booster เป็น booster เม็ดที่ สอง เป็นเทคนิคด้วยนะครับ ถึงจะทำให้ หนึ่งร้อยสาม ซึ่งไม่ค่อยมีคนซื้อแพ็กทีมชาติตุรกีไว้นะครับผมแล้วเป็นสไตล์เอาไวซะด้วยนะครับ รวมถึงชาบี้เอเนเดสก็เป็นโค้ช position game ก็อาจจะมีคนใช้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะทำ full ทั้งบาซ่าทั้งนักเตะทั้งโค้ชนั่นเองนะครับ ส่วน skill ที่ติดตัวมานะฮะ double touch Marseille turn sole control นะครับผมเอ่อ one touch pass through passing outside curler นะครับ visionary pass skill พิเศษ track back นะครับผม sliding tackle มี skill เกมรับมาด้วยนะหนึ่ง skill นะครับ แล้วก็ skill เลือดนักสู้ fighting spirit นะครับ ส่วน skill ที่จะใส่เพิ่มเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า จะเอากาบี้ไปยืนต่ำหรือยืนสูง ถ้ายืนต่ำหน่อยเนี่ยอาจจะไปเพิ่ม skill เกมรับอย่างพวก interception blocker อะไรพวกนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ หรือถ้าเกิดยืนสูงนะครับเป็นกลางรุกยืนสูงสูงหน่อยมีส่วนร่วมกับการทำประตูก็ใส่
フィジカルを生かしてボールを奪えますし、そこからの展開力もありますからね。
skill ยิงเพิ่มเติมเช่น
中盤での存在感 は
long range curler long range shooting rising shot dipping shot อะไรประมาณนั้นนะครับที่ผมเปรียบเทียบทั้งเกมรับและเกมรุกด้วยเนี่ย
で したね。攻守 の 流れが一気に変わりますからね。彼のように展開を
เพราะว่ากาบี้ร่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่เกมรุกจ๋าเหมือนกับบางร่างที่เคยมีมานะครับ บางคนเห็นกาบี้แว็บแรกก็อาจจะคิดว่ากาบี้
上がってきますよ。
スペースに出す。
ต้องเป็นตัวรุกแน่นอนนะครับ แต่จริงๆแล้ว pattern ของพี่โคร่างนี้เหมือนตั้งใจทำมาลูกครึ่งนะครับ
えーと、
เป็นลูกครึ่งเกมรับเกมรุกนะครับ
先行を受けていましたが、しっかり決めてきました。
เราจะเห็นจากหนึ่ง booster นะครับ เป็น booster สายมดงานนะครับแล้วก็สองนะมีค่าพลังเกมรับที่สูงพอสมควรค่าพลังเกมรับที่มีการช่วยเกมรับนะ
いやー、寄せられてましたけど、しっかり決めてきましたよね。ボディバランスの良さってゴールにつながりますからね。
engagement กับความดุดัน อันนี้ค่าพลังสูง แต่เรื่องของปฏิกิริยาต่อเกมรับ
さあ、マドゥミー・チャマデク。
การลงมาช่วยเกมรับด้วยความรวดเร็วว่องไวเนี่ย
メッシ。
อันนี้น้อย
頑張りますよ。
นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ก้ำกึ่งว่า เอ้ย จะเอายังไงดีวะสำหรับกาบี้ร่างนี้นะครับจริงๆ
なお狙っていきます。
แล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะกาบี้เนี่ยค่าพลังสูงที่สุดนะครับ
ジョアン・カンセロ、危ないシーンでしたが、ここはクリアの対応。
ในแพ็คนี้ถ้าอัพจริงๆไป หนึ่งร้อยสาม ถูกไหม
このパスを受けて、
นะครับ แล้วมี skill พิเศษอย่าง Visionary Pass ด้วยนะครับผม แล้วทำไม ไม่ใช่พระเอกของแพ็คนี้นะครับทำไมไม่ค่อยมีคนถามหาอยากจะให้รีวิวก่อนคายวอลเกอร์หรือแม้กระทั่งคอบบี้ไมนูนะครับ
スタジアムには多くのサポーターが詰めかけています。この声援を背中に受け、両チーム今日のゲームを迎えます。
ผมว่ามันน่าจะมี
表現の解説は
สาม เหตุผลหลักๆนะครับ เหตุผลที่ หนึ่ง ก็คือเนื่องจากในแพ็คนี้นะครับมันมีคอบบี้ไมนูที่เด็กผีหลายคนอยากจะให้รีวิวหรืออยากได้ก่อน
ガ
นะครับผมรวมถึงคายวอลเกอร์ด้วยนะครับในแง่ของการใช้งานเอาไปยืนเป็นแบ็กสายเกมรับ หรือบางคนอาจจะเอาไปเล่นเป็นเซนเตอร์นะครับในแง่ของการใช้งาน
抜ければチャンス。抜けてくる。
ซึ่งแบ็กหรือกองหลังอาจจะไม่ได้มาบ่อยๆไงไม่เหมือนกับกองกลางอย่างกาบี้นะครับผมเหตุผลข้อที่สองนะครับกาบี้ก่อนหน้านี้จะมีร่าง Epic Big Time อยู่นะร่าง Big Time นะครับได้รับความนิยมค่อนข้างน้อยนะครับในแง่ของการใช้งานอาจจะเป็นเพราะว่า
ロナウジーニョ。シュート、
สายทำ full team บาซ่ามันมีตำนานบาซ่าให้เลือกใช้เยอะนะครับสำหรับตำแหน่งกองกลางเนี่ยที่ก็จะมีชาบี้เอร์นันเดสนะครับผมอันเดสอิเนสตาปูใครนะเอ่อเดโก้โรนัลดินโญ่เมสซี่มีเยอะมากครับมันมีตัวเลือกเยอะไงทุกคนนะครับก็เลยอาจจะถูกจับมาใช้ไม่บ่อยนะครับเปดี้ก็มีนะเปดี้ร่าง
こぼれます。
Showtime มีเนี่ยถ้าเป็นสาย full บาซ่าจริงๆก็มีตัวเลือกเยอะไงส่วนกาบี้ร่าง Big Time เนี่ยมันก็มีสเกลค่าพลังที่อาจจะไม่ได้อยู่ในความสนใจของ
それでは引き続きゲームをお楽しみください。
เอ่อคนที่ทำสาย full บาซ่ามากนักนะไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกๆไงครับผม
セカンドハーフ、
แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับร่างนี้เนี่ยถ้าดูจากเผินๆแบบ
ゲームはスタートしています。
pattern เผินๆจริงๆกาบี้ควรจะมาใน
この一番でどれだけ平常心で打つことができたか、
ในตัวเกมรุกมากกว่าตัวสายเกมรุกมากกว่าที่จะเป็น
ここが大事でしょうね。
はい。
ลูกผสมแบบนี้นะครับผมมีค่าพลังเกมรับกึ่งกึ่งเกมรับด้วยนะครับผมเออเราจะ
さらに来る。
ไปอัพสาย box to box นะนี่เป็น hole player นะครับมันไม่เหมือนกับ
ここは競り勝 ちます。
box to box hole player มันจะวิ่งเติมวิ่งสอดส่วนใหญ่ก็จะวิ่งเติมขึ้นหน้าไม่เหมือนกับ box to box ที่ลงมาช่วยเกมรับด้วย
バルセロナはここまでいち対ゼロでリード。さらには ポ ゼッションでは相手を上回って
นะครับถ้าร่างนี้ของกาบี้เป็น
冷静に試合を進めて います。
box to box เนี่ยผมว่าอาจจะ
カット。
ได้รับการพูดถึงมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ เพราะ pattern ของเขาเนี่ยมีค่าพลังเกมรับด้วยแล้ว booster มันเป็น booster มดงานไงอย่างที่บอกไปนะครับผมและตำแหน่งหลักเป็น ซี เอ็ม เอฟ ด้วยไงครับเวลาอัพเนี่ยจะเอาค่าพลังสูงสุดต้องไปใส่ defending ด้วยไงมันคือข้อบังคับ ถ้าร่างนี้นะเป็น hole player แบบ เอ เอ็ม เอฟ นะครับนะไม่ใช่อยู่ในแพ็คนี้ไม่ใช่อยู่ในแพ็คของ Hard Worker ครับเป็นแพ็ค Playmaker ไปเลย อาจจะ peak กว่านี้อาจจะได้รับความนิยมหรืออยากได้มากกว่านี้นะครับประกอบกับการทำหนึ่งร้อยสามเนี่ยโค้ชค่อนข้างหายากด้วยโอ้มันหลายเหตุผลนะมันหลายเหตุผลทำให้ อาจจะเป็นรองในเรื่องของความนิยมในแพ็คนี้นะว่าเออไค
プジョル。
カウンターだ。
วอลเกอร์หรือคอบบี้ไมนูเนี่ยถ้าให้เลือกได้อยากได้ตัวไหนมากกว่ากันนะแล้วลองถามตัวเองดูนะครับนะสามคน
スペースへ。さあメッシ。
裏へ出るか、
นี้ในแพ็คนี้ Showtime เนี่ยคุณอยาก
仕掛けるか。
これはオフサイドはの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤和幸さんです。
ได้ตัวไหนมากที่สุดนะครับ เอ่อตอนแรกเนี่ยผมใช้กาบี้นะครับยืนซี เอ็ม เอฟต่ำๆหน่อยนะครับผมจะลองดูว่าการเป็น
北澤さん、どうぞよろしくお願いします。
はい、よろしくお願いします。
booster มดงานของเขาเนี่ยครับผมมันจะเอาแบบแนว Box to Box ได้หรือไม่ช่วยเกมรับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผลปรากฏว่าการเล่นยืนต่ำซี
さあ ご覧のようにゲームはすでに始まっております。このハイレベルな両チームの対戦、目の離せないきゅうじゅっぷんかんになりそうです。
เอ็ม เอฟเนี่ย เขายืนต่ำ คือไม่ค่อยเติมขึ้นสูงใช่ไหมไม่ค่อยเติมขึ้นสูงนะครับ
そうですね。どちらも実力がありますからね。
มีส่วนร่วมกับการเล่นเกมรับแต่จังหวะการ
面白い試合になるでしょうね。
はい。
เข้าสกัดเข้าปะทะบอลหรือเข้าเบียดมันจะเสียเปรียบเว้ย
ここは返す。これはチャンス。
ถึงแม้จะยืนต่ำก็จริงนะครับผมแต่การช่วยเกมรับมันไม่ได้เยอะมากพอที่จะเป็นตัว
自分で行く。狙えるか。
คอยสกัดหรือคอยเอ่อ
残るメッシ。
delay จังหวะเกมรุกของคู่แข่งได้ขนาดนั้นนะครับพอยืนเกมรับปุ๊บเนี่ย
さあ右へ預けて戻します。
ไม่ค่อยเติมเกมรุกไงเติมเกมรุกมีบ้างแต่ไม่บ่อยนะครับทั้งๆที่มันควรจะต้องใช้ศักยภาพเกมรุกของกาบี้ให้เต็มที่เรื่องของความคล่องการ
ミドル。キーパー止めた。
見るの早いですよ。
จ่ายบอล visionary pass อะไรของเขาถูกปะนะครับไม่ค่อย work ถ้ายืนต่ำเป็น
裏へのスルーパス。さあガビ、
ซี เอ็ม เอฟ ไม่ค่อย work ถึง Hole Player จะแสดงผลที่
自分で行く。
ซี เอ็ม เอฟ ก็ตามนะครับแต่ได้ความคล่องในเรื่องของการทำเกมตอนลึกนะครับคอยจับจังหวะคอยคุมจังหวะคอยจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมและจังหวะต่อๆไปทำหน้าที่คล้ายๆเป็น orchestrator เป็นตัวสร้างสรรค์เกมตอนลึกไปเลย
さあカウンターを仕掛ける。ロナウジーニョからガビ。シュート。こぼれます。
受けて
แต่จริงๆมันก็มีจังหวะที่เติมขึ้นไปตามที่
つなげたいですね。
hole player มันแสดงผลไงสำหรับการยืน ซี เอ็ม เอฟ แบบยืนต่ำนะครับ
インターセプトを狙う。
คือผมมองว่ายืนซีเอ็ม
ペレールからのスルーパスカットされます。
เอฟต่ำอาจจะไม่ค่อยโอเค ถ้าเกิดคุณต้องการโควต้า
これは奪い返します。
ซี เอ็ม เอฟ ในการช่วยเกมรับด้วยนะครับ Box to Box บางตัวมีศักยภาพในการช่วยเกมรับการเข้าสกัดบอลอะไรค่อนข้างดีกว่ากาบี้นะครับ
ガビ。ガビ。
ถ้าเกิดคุณต้องการเอา ซี เอ็ม เอฟ ยืนต่ำเพื่อช่วยเกมรับด้วยกาบี้ร่างนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าจะเอากาบี้ยืนสูงแล้วตั้งเป็น
つながりません。ここでロナウジ。
ซี เอ็ม เอฟ ยืนขยับขึ้นมาสูงหน่อยให้มีส่วนร่วมกับเกมรุกหน่อยเนี่ยแบบนั้นนะโอเค
これはわかる。
โดยเฉพาะ
カウンター得意なんで、やはり狙ってる部分もあるでしょうし、
ในช่วง ครึ่งหลังครึ่งหลังของการรีวิวนะครับเอ่อแมตช์หลังๆเนี่ยผมจับกาบี้ยืนกลางรุกเว้ยยืนกลาง
ボールを奪われた時の守備の意識ももう少し高く持ってみたいですよね。
裏を狙っていきます。
รุกยืนสูงเลยทีนี้ตัดเรื่องเกมรับออกไปนะครับผมผลปรากฏว่าเป็นที่น่าพอใจมากกว่าการยืนต่ำนะครับศักยภาพในการ
ガビ、カットに行きます。
pass visionary pass ของเขานะครับผมจังหวะเดียวจ่ายเข้าไปแล้วจังหวะต่อๆไปเพื่อรับต่อชิ่งต่อหรือว่าจับบอลหรือว่ายิงทันทีเนี่ยครับ
このボール奪いに行きます。ガビ。さあメッシ。
รู้สึกมันเห็นผลมันใช้งานได้บ่อยกว่าการยืนต่ำนะฮะนะ
ガビ。メッシ。
โดยเฉพาะเรื่องของความคล่องของเขาเนี่ยแล้วมีหลายๆจังหวะที่ทำประตูได้ด้วยนะครับผมเติมบ่อยขึ้นนะครับนี่เข้าไปป่วนเปลี่ยนในกรอบเขตโทษบ่อยขึ้นเมื่อยืนสูงเป็น
もう一度こぼれ球。ネアオからシュート。
เอ เอ็ม เอฟ นะครับผมเออมีส่วนร่วมกับประตูมากขึ้นไม่ว่าจะจ่ายหรือจะทำประตูได้นะครับพอยืนเป็นกลางรุกปุ๊บเนี่ยโอ้ทำประตูได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับต่างกับยืนต่ำมากพอสมควร
どうぞよろしくお願いいたします。
ยืนต่ำบางทีเราต้องการให้เขาช่วยเอ่อ
よろしくお願いします。
delay เกมรุกของคู่แข่งช่วยสกัดบอลช่วยเกมรับบ้างถูกไหม
さあ前半見ていきましょう。
นะครับเออแต่มันก็ไม่ได้ช่วยได้มากขนาดนั้นไงมากเหมือนกับพวกสาย Anchorman หรือสาย
強豪同士がぶつかるきゅうじゅっぷん。ボールをカットします。
Destroyer หรือสาย Box to Box เกมรับนะมันก็ไม่ขนาดนั้นไงเพราะว่า pattern ด้วยธรรมชาติธรรมชาติของเขาอ่ะจะเป็น
アラウインターセプトを狙う。スーパスを狙う。
เกมรุกมากกว่านะครับแล้วพอจะรอจังหวะให้เขาเติมเกมรุกขึ้นมาพอยืนต่ำปุ๊บระยะในการวิ่งนะครับมันไกล
アラウホ、流れを止めます。エジミウソン。ガビ。
นะครับบางทีวิ่งมาไม่ถึงนะครับเกมบุกมันจบไปแล้วนะครับนี่อันนี้พอยืนสูงยืน เอ เอ็ม เอฟ ปุ๊บเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมรุกบ่อยมากขึ้นนะครับแล้วจ่ายบอลแอสซิสต์สวยๆได้หลายครั้งนะฮะเปิดพื้นที่ให้กับกองหน้าให้กับปีกได้หลายครั้งนะครับเนี่ยถ่ายออกซ้ายออกขวาแล้วเข้าไปข้างในนะครับนี่มียกไม้ยกมือขอบอลนะครับผมแล้วก็มีส่วนร่วมกับการลุ้นทำประตูบ่อยมากขึ้นเมื่อยืน เอ เอ็ม เอฟ นะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมคิดว่าถ้าให้เลือกระหว่างการยืนสูงยืนต่ำเนี่ยผมว่าส่วนตัวนะผมว่ายืนสูงนะครับมีประโยชน์กับทีมมากกว่าเว้ยมากกว่าการยืนต่ำนะครับเวลาเราทำเกมรุกไปเนี่ยเหมือนมีตัวเลือกอีกหนึ่งตัวในการเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับยืนสูง เอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเห็นไหมเข้าไปลุ้นเข้าฮอตทำประตูบ่อยมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเราเล่นเป็น ซี เอฟ คนเดียวนะครับเหมือนมีกองหน้าเพิ่มเข้าไปในกรอบเขตโทษคอยรอหาพื้นที่ในการทำประตูเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปยืนต่ำแล้วมันไม่มีตัว hole player ที่จะเติมขึ้นไปช่วยในกรอบเขตโทษแบบนี้นะมันโดดเดี่ยวนะกองหน้า ซี เอฟ ตัวเดียวมันโดดเดี่ยวถ้าเล่นแผน ซี เอฟ คนเดียวนะครับและพอเอาเข้าจริงๆเนี่ยความคล่องไม่ได้มีน้อยเลยนะครับผมจังหวะการดึงคึงบอลจังหวะการ double touch เปลี่ยนทิศทางของบอลแล้วทำประตูนี่ <laughs> หมุนแล้ว turn แล้วทำประตู ทำประตูได้จากความคล่องแคล่วในการจับบอลเปลี่ยนทิศทางของบอลได้หลายครั้งนะครับหรืออาจจะ pass ให้กับเพื่อนสวยๆได้บ่อยนะครับแล้ววิ่งเติมขึ้นหน้าเนี่ยหาจังหวะหาพื้นที่ให้กับเพื่อนได้บ่อยนะครับแต่ข้อเสียนะครับก็แน่นอนครับเป็นเรื่องปกติของนักเตะตัวเล็กก็คือค่อนข้างบางนะครับโดนกระแทกโดนอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ต้องอาศัยเหลี่ยมในการช่วยด้วยนะครับผมในการเข้าปะทะก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอันนั้นรับได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงผมว่าเรื่องของการยิงไกลนะครับไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับอ่ะสมมติผมเพิ่งรีวิวโคพาเมอร์ไปเนี่ยร่าง เอ เอ็ม เอฟ Hole Player เหมือนกันนะอ่ะโคพาเมอร์การ์ดเขียวนะฮะ Hole Player เหมือนกันนะครับทำประตูจากระยะไกลยิงไกลค่อนข้างดีมากนะครับผมแต่ถ้ากาบี้เนี่ยกาบี้ร่างนี้นะครับผมผมว่าเข้าไปยิงใกล้ๆดีกว่า <laughs> ยิงไกลมีพอได้ลุ้นบ้างนะครับผมแต่เข้าไปยิงใกล้ๆดีกว่านะครับผมอาศัยจังหวะทำชิ่งแล้ววิ่งขึ้นไปอะไรนะหรือว่าเข้าไปป่วนเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนทิศทางโดยใช้จังหวะ turn ใช้ double touch เนี่ยยิง double touch ยิงจากนอกกรอบเขตโอ้ย <laughs> โดนเสียบ เออถ้าเทียบเรื่องของการยิงไกลเนี่ยผมชอบโคพาเมอร์มากกว่าการ์ดเขียวนะครับอืมบางทีมันขึ้นอยู่กับจังหวะของเราด้วยนะครับผมเป็นเพียงแค่มุมมองหนึ่งนะครับบางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยทำไมผมยิงไกลดีเหลือเกินมันสะใจดีเหลือเกินนะครับผมคุณต้องลองเล่นหลายๆจังหวะอ่ะต้องลองเล่นหลายๆแบบนะครับผมเล่นเกมรับด้วยเกมรุกด้วยนะครับผมเติมเข้ามาในกรอบเขตโทษด้วยทำชิ่งวิ่งขึ้นไปด้วยหรือหาจังหวะยิงไกลจากนอกกรอบเขตโอ้ยเจอคน เจอดับเครื่องชนเสียบสองจังหวะแล้ว เออ เสียดายนะครับ เสียดายผมบอกเลยว่าเสียดาย เสียดายความคล่องของกาบี้เว้ย กาบี้ร่างนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้จริงๆ ตำแหน่งหลักน่าจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับ แล้วเป็น hole player แบบนี้แหละ แต่เป็น เอ เอ็ม เอฟ เพราะว่าเวลาเราอัพให้ค่าพลังสูงสุดเราจะได้ไม่ต้องไปกังวลว่าจะต้องไปใส่ defending ไง พอมันเป็น ซี เอ็ม เอฟ ปุ๊บเนี่ยเวลาเราอัพเราอาจจะต้องไปใส่ defending ด้วยเพื่อให้ overall มันยังคงสูงสุดไว้ เว้นแต่คุณไม่สนใจ overall ข้างนอกนะครับ คุณจะไปอัพสาย เอ เอ็ม เอฟ โดยไม่ได้ใส่ defending เลย อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ นั่นเป็นอีกตัวเรื่องหนึ่งนะครับ แต่อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ booster ไง booster มันเป็นสายมดงานไปแล้ว มันเป็น hard worker ไปแล้วนะครับ มันก็เลยขัดแย้งกันอยู่นะครับ มันมีความขัดแย้งกันอยู่ และประกอบกับบาร์เซโลนามีมิดฟิลด์เยอะ มีกองกลางตัวคล่องๆเยอะนะครับ มีตัวเลือกเยอะ เดี๋ยวอาจจะมีเปดี้มาอีกไง แล้วตัวเลือกมันเยอะปุ๊บเนี่ย คนก็เลือกที่จะรุกสุดไปเลย หรือไม่ก็รับสุดไปเลยมากกว่าจะเป็นลูกผสมแบบนี้นะครับผม แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ทำ full team บาร์ซ่าไม่ได้มีตัวเลือกในทีมเยอะมากนะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถใช้ได้ในระยะหนึ่งนะครับผมอ่ะขอบคุณคุณเก่งด้วยนะครับสำหรับ ไอ ดี รีวิวนะฮะ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
スピードのあるドリブラーとか、フィジカル の強いフォワードを確実に抑えてき ますからね。サイドバックもできるくらいの推進力もあるので、
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm
攻守にわ たって頼りになりますよね。
はい、やはり彼の働きというの はうまくスタートしています。
alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
サイドを紹介です。
I've seen a lot of change,
皆さ んから見て右に攻めるの はバル
been through a lot of pain. Some things are not the same as they